只此今生就这样已足够。
ตอนที่สามสิบสอง แบกฟ้าดิน สีเฟิ่งเหนียนผู้มีร่างพลังของเกาซูลู่ เลียนแบบหลิวเฮาสือห่อตะบึงเข้าเมือง และใช้หนึ่งกระบี่สุดท้ายของซ่งเนียนชิง ฝีเท้ายาวขึ้นเรื่อยๆ ก้าวสุดท้าย ก้าวข้ามสิบกว่าจัง กระแทกชนหวังเซียนจืออย่างรุนแรง หวังเซียนจือสาวเท้ายาวขึ้นรับ เหวี่ยงหมัดออกอย่างเรียบง่าย หนึ่งพลังสยบชาวยุทธนับสิบได้ กระแสปราณอันไพศาลสองกลุ่มจากร่างของสองเทวชนปะทะกัน บังเกิดเสียงดังสนั่นกึกก้อง ชั่วพริบตา สีเฟิ่งเหนียนใช้หัวไหล่กระแทกชนหวังเซียนจือ ฝ่ายหลังสวนคืนด้วยกำปั้นใส่หน้าผาก หวังเซียนจือต้านกระแสคลื่นยักษ์ตงไห่ปีแล้วปีเล่าโดยไม่สั่นคลอนเสียหายแม้แต่น้อย แต่ต้านทานการกระแทกชนครั้งนี้สองขาถึงกับจมลงในทรายเหลืองถอยกลูดไปถึง สิบหก สิบเจ็ด จัง สีเฟิ่งเหนียนเองก็ยากทานทน ถูกชกอย่างจังใส่หว่างคิ้ว ร่างสะท้านขึ้นลอยเหนือพื้นจังกว่า แต่ฝืนรั้งท่าร่างไม่ให้ลอยลิ้วไปตามลม เพียงแต่ถอยไปเป็นระยะเท่าๆกับหวังเซียนจือ ทั้งสองฝ่ายไม่รังรอให้กระแสปราณจากการปะทะสลายสิ้นก็เริ่มโผพุ่งประมือกันครั้งที่สอง หวังเซียนจือซัดฝ่ามือขึ้นกระแทกเฉียงเฉียงใส่แผงอกสีเฟิ่งเหนียน สีเฟิ่งเหนียนตบฝ่ามือลงบนกระหม่อมหวังเซียนจือ ร่างสีเฟิ่งเหนียนสั่นสะท้าน สุดท้ายปลิวลอยออกไปแปดเก้าจัง ลอยคว้างกลางอากาศก่อนชะลอสภาวะ แขนเสื้อยังคงพลิ้วไหว ท่าร่างดุจดังเซียน หวังเซียนจือไม่ได้ถอยหลังแต่สองเข่าจมพื้นทราย เงยหน้าขึ้น มองสีเฟิ่งเหนียนที่สีหน้าสงบนิ่ง ชายชราในชุดผ้าป่านไม่พูดจา เมื่ออยู่เป็นเลิศในโลกล่าแล้ว จิตใจดังน้ำนิ่งไร้คลื่นในบ่อ รอคอยความรู้สึกเหมือนตอนหักสะบั้นม้าโคไม้มาหลายปี ในที่สุด ก็ได้รู้สึกประหลาดใจแกมยินดี เหมือนได้ดื่มสุราอย่างแท้จริง หวังเซียนจือปัดปัดแขนเสื้อ ยิ้มโดยไม่มีสาเหตุ หลังจากบรรลุขั้นหนึ่ง การต่อสู้ของเขตขั้นเดียวกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การต่อสู้ที่ถึงขั้นเอาชีวิตของยอดฝีมือเขตขั้นวัชระ ร่างพลังและกระแสปราณหลอมรวมเป็นเตาเดียว ส่วนมากใช้วิธีวิเคราะห์แยกแยะกำจัดกระแสปราณติดตัวก่อนค่อยทำลายเส้นเอ็นกระดูกอีกฝ่าย แต่เจ้าหมอนี่เชื่อมั่นในตนเองเหมือนหวังเซียนจือ แทบอยู่ในขั้นทะนงตน ไม่ว่ากระแสปราณของอีกฝ่ายจะเต็มเปี่ยมอย่างไร หมอนั่นกลับกระทำตรงกันข้าม คิดทำลายรากฐานก่อนค่อยว่ากัน เกาสู้ลู่เคยกล่าวว่า ปราณระเหยเป็นสายนาที พลังปั่นป่วนเขตคาม เพื่อเปรียบเปรยปรากฏการณ์อันเกรียงไกรของขั้นหนึ่ง อันที่จริง วาจานี้อัศจรรย์ลี้ลับซับซ้อน ชนรุ่นหลังส่วนมาก ลุ่มหลงการป้องกันคุ้มกันจากกระแสปราณอันไพศาล เหมือนขุนนางแสวงหาผู้สนับสนุนยันป้องกันตัว นานๆเข้าก็ลืมเลือนการพึ่งพาตนเอง เขตขั้นดัชนีอัศจรรย์ที่แสวงหาอายุวัฒนะด้วยวิธีลี้ลับก็ดี หรือเขตขั้นปรากฏการณ์ฟ้าที่อ้างว่าสอดคล้องกับฟ้าดินก็ดี ในสายตาของหวังเซียนจือ แท้จริงแล้วเหมือนเดินทางแยก คนเหล่านี้ หนีไม่พ้นเป็นสุนัขรับใช้อาศัยใต้ชายคาผู้อื่น สองขาหวังเซียนจือจมพื้นทราย ส่วนสีเฟื่องเหนียนลอยกลางฟ้า การต่อสู้ดูคล้ายเมฆจางลมบางเบา เมื่อหวังเซียนจือชักขาข้างหนึ่งขึ้น และสีเฟื่องเหนียนกดหนึ่งมือลง เมฆลมพลันพลิกผัน สีเฟื่องเหนียนกระชากเมฆหมอกมาเป็นกระบี่ กระบี่ดินโคลนรูปร่างดังป้ายศิลาโผล่พรวดขึ้นจากพื้น หวังเซียนจือดึงกระบี่ดินโคลนกระโดดปราดขึ้น สีเฟื่องเหนียนฟันกระบี่เมฆหมอกลงฉับพลัน ปะทะกันครั้งที่สาม ทั้งสองยังคงชนกันซึ่งซึ่งหน้า ไร้ซึ่งลูกเล่นลีลา กระบี่ดินโคลนทิ่มแทงทรวงอกสีเฟื่องเหนียนแตกสลายเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย ส่วนกระบี่เมฆหมอก ก็ระเหยเป็นไอควันกลางอกหวังเซียนจือ เมื่อเศษดินโคลนร่วงตกและเมฆหมอกซ่านสลาย อันดับหนึ่งและอันดับหกแห่งใต้หล้าพลันแลกหมัดกัน กำปั้นซ้ายปะทะหมัดขวาอย่างจัง ร่างของทั้งสองไม่ขยื่นแม้แต่น้อย เกิดสภาวะชะงักงันในชั่วพริบตา ชุดป่านของหวังเซียนจือและชุดคลุมของสีเฟื่องเหนียนต่างกระเพื่อมไหวเป็นริ้วๆ ฝ่ามือควบคุมกระบี่ของทั้งคู่ก็ไม่ยอมน้อยหน้า กำหมัดและชกใส่อีกฝ่าย ในรัศมีหลายลี้ พื้นดินสั่นสะเทือน เมฆหมอกพลิกม้วนวนตลบ หวังเซียนจือถูกชกกลับไปอยู่บนพื้น หลังจากแตะพื้นแล้วก็เหวี่ยงแขนออกหมัด แสงขาววาบดังอสรพิษ เปี่ยมพลังหมัดก้าวแกร่งรุนแรง ฉุดกระชากดินทรายพุ่งทะยานขึ้นประหนึ่งมังกรเจียวสีเหลืองนับไม่ถ้วน จู่โจมสังหารสีเฟื่องเหนียน ต่อให้สีเฟื่องเหนียนมีร่างพลังของเกาซูลูแต่วิญญาณจิตไม่ถึงพร้อม ได้แต่ใช้สองมือกันตรงหน้า อาศัยร่างที่แกร่งกว่าวัชระไม่เสื่อมสลายหนึ่งขม กันงูขาววาบทรงพลังกล้าวแกร่งออกไป มังกรเจียวดินทรายเหลืองซอกซอนจู่โจม สีเฟื่องเหนียนชักมือซ้ายกลับ บีบคอมังกรเจียวตัวหนึ่งจนแหลกคามือ มันกลายสภาพเป็นดินทรายร่วงกลูตกลงดังสายฝน อีกขาสีเฟื่องเหนียนย่ำเหยียบหัวมังกรเจียวอีกตัว ถีบยันมันร่วงตกตุบ บนเนินทรายปรากฏซากคล้ายศพมังกร หวังเซียนจือได้เปรียบแล้วไม่รามือ ย่ำเดินทีละก้าว ระหว่างนั้นชกหมัดใส่อากาศ แสงขาววาบดังงูเผือกเปี่ยมพลังหมัดก้าวแก่งรุนแรง และมังกรเจียวสีเหลืองจู่โจมสีเฟื่องเหนียนฟานอ๋องคนใหม่ที่ลอยใต้เมฆหมอก พระสุธาบังเกิดกระแสพิฆาต มังกรอสรพิษกำเนิดจากพื้นปฐพี สีเฟิ่งเหนียนสูดลมหายใจเข้าออกลึกๆสัญลักษณ์ม่วงทองเปล่งแสงเจิดจ้ากลางหว่างคิ้ว ไม่เพียงไม่หลบหลีก กลับคล้ายรนหาที่ตาย เป็นฝ่ายเข้าหาแสงขาววาบทรงพลัง ตบปัดบาง บิดสะบั้นขาดบาง สองขาดังย่ำบนพื้นราบ ย่ำเหยียบบนมังกรเจียวที่พุ่งทะยานขึ้นกลางหาว หากมีคนชมมองการต่อสู้จากที่ไกล ย่อมตื่นตระหนกออกสั่นขวัญผวากับสภาพหน้าประหวั่นพลั่นพรึง บนพื้น งูขาววาบและมังกรเจียวนับไม่ถ้วนยังคงทะยานขึ้นฟ้าไม่หยุด คล้ายคำรามสำแดงพลังต่อวังสวรรค์เหมือนในตำนาน ส่วนชุดขาวทั้งร่างกลางนภาอากาศ คิดสะบั้นสังหารมังกรร้ายและแสงวาบดังอสรพิษอย่างแข็งกร้าว ไม่ให้พวกมันทะยานเมฆขี่หมอกกลายเป็นมังกรแท้ สถานการณ์การต่อสู้อันยิ่งใหญ่ ดำเนินเป็นเวลาธูปไหม้หนึ่งดอก สังเวียนลุกล้ำเข้าไปสิบกว่าลี้ในแผ่นดิน เส้นทางที่หวังเซียนจือสัญจรผ่านเต็มไปด้วยซากปรักหักพัง กลางหน้าผา เมฆหมอกทรายเหลืองผสมกันเป็นกลุ่มก้อน จากนั้นร่วงพลูตกลง หวงหลงซื่อแบกบุตรสาวย่ำเดินจากไปไกล เพื่อไม่ให้เดือดร้อนจากกระแสปราณไร้รูปที่เพียงพอสังหารคนได้ หันกลับไปมองสถานการณ์การต่อสู้เป็นระยะ ชายชราช่วยถือดอกทานตะวันให้บุตรสาว อดถอนหายใจไม่ได้ เจียเจียเจียยังคงสลบไม่ฟื้น เอาแต่กอดหมวกขนเตียวไว้แน่น ปิ่นปักผมยัดอยู่ในหมวก หวงหลงซื่อไม่หยุดฝีเท้า แต่หันไปมองม้วนภาพที่เกิดจากเรี่ยวแรงกำลังของมนุษย์ ม้วนภาพยาวค่อยๆขี้กลางออกกลางโลกา คงไม่ได้หยุดในชั่วขณะ เวลาใดถึงสิ้นสุด สวรรค์เท่านั้นที่ทราบ หวงหลงซื่อใจลอย เอ่ยพึมพำว่า จางจี้ลู่แห่งราชสำนัก หวังเซียนจือแห่งยุทธภพ คนหนึ่งคือตุ๊กตาล้มลุกในราชสำนัก อีกคนคือเฒ่าอมตะ มีสองคนนี้อยู่ คนอื่นจะมีวันเงยหน้าอ้าปากได้หรือ ไม่ว่าผู้ใดยืนอยู่หลังสองคนนี้ ต่างรู้สึกหมดหวัง เขาเก็บสายตากลับมา แล้วเอ่ยพึมพำต่อไปว่า ตาฉินสูญเสียกวาง หลี่หยางก็ไม่ไกลแล้ว เนตรมรกตก็คือกวางของหลี่หยาง จางจี้ลู่รู้จุดจบของตนเอง ไม่มีทางถอยให้เอ่ยถึง เริ่มจะเตรียมงานหลังมรณกรรมของตนเองแล้ว หากเขายังอยู่โดยไม่ยอมถอย ปัญญาชนยากจนในใต้หล้าก็มองไม่เห็นหนทางเบื้องหน้าแล้ว แต่ตัวประหลาดหวังไม่ยอมถอย คนหนึ่งเป็นที่สุดแห่งขุนนางบุญ อีกคนเป็นที่สุดแห่งชาวยุทธ สองคนนี้ มองครั้งแรกเขตขั้นฐานะพอๆกัน แต่แท้จริงแล้ว ภายในกระดูกดำแตกต่างกันอย่างมาก บุญบู๊ต่างวิถี ไม่เท็จอย่างแท้จริง ตอนนั้นข้าฝืนธรรมชาติ ช่วยดึงกล้ากระแสชะตายุทธภพให้เติบใหญ่ จะได้แก้ไขที่ต้นต่อและบ่อนทำลายทางลับอย่างถอนฟืนใต้กระทะ น่าจะไม่ผิด ข้าอ่านเรื่องในตำราและเห็นคนในตำรามามาก หลายปีมานี้ ทุ่มเทแรงกายแรงใจกระทำไปตามขั้นตอน แต่สุดท้ายกลับกลายเป็นผิดอย่างนั้นหรือ เขาหันกลับไปมองเป็นครั้งสุดท้าย ครึ่งชั่วยามหลังจากการต่อสู้เริ่มขึ้น ไม่เห็นปรากฏการณ์ปั่นป่วน แต่กลับปลอดโปร่งกระจ่างเป็นพิเศษ หวงหลงซื่อถอนหายใจ เจ้าหมอนั่น เกินครึ่งพ่ายแพ้การต่อสู้ในครึ่งแรกแล้ว ความจริงเป็นดังที่หวงหลงซื่อคาดคิด แม้สีเฟิ่งเหนียนมีร่างพลังของเกาซูลู ใช้อิทธิฤทธิ์ต่างๆได้อย่างแนบเนียนดังอาภรณ์ฟ้าไร้ตะเข็บ ไม่ว่าจะเป็นตั้งพุทธะในโลกาของมู่หลงเป๋าติง เพลงตบสิบแปดจังหวะของเสียซ่งกวนนักพิญหญิงตาบอด และเสียลูกกระหม่อมของบูตึง ก็ยังต้านทานได้เพียงกระแสพิฆาตจากพระสุธาที่ดูคล้ายไร้ที่สิ้นสุดเท่านั้น ครึ่งชั่วยาม สีเฟิ่งเหนียนทำลายแสงวาบทรงพลังแข็งแกร่งไม่ต่ำกว่าร้อยสาย สะบั้นสังหารมังกรเจียวไม่ต่ำกว่าสี่ร้อย ก่อนออกกระบวนท่า หวังเซียนจือยังคงสั่งสมพลังสบโอกาสที่ไม่อาจเรียกว่าดีเลิศนัก สำแดงอานุภาพที่มากกว่าการกำราบหวังเสี่ยวผิงที่ริมน้ำกวางหลิง กระแสพิฆาตก่อเกิดจากพระสุธา รังสีสังหารก็แผ่ซ่านจากชั้นฟ้า ร่วมกันบดขยี้สีเฟิ่งเหนียน เมฆหมอกบนฟ้าที่สีเฟิ่งเหนียนใช้การมาโดยตลอด ดังดวงดาวเริ่มโคจรเคลื่อนออกจากวิถี เพียงพริบตา เมฆดำแผ่คลุมแน่นขนาด เพียงเท่านี้ก็เพียงพอพลิกผันสถานการณ์ยากลำบากโงนเงินใกล้ล้มของสีเฟิ่งเหนียน ใช่ว่าสีเฟิ่งเหนียนจะไม่รู้ถึงแผนสำรองของหวังเซียนจือ เพียงแต่ที่เขาคาดการยังมีเวลาอีกประมาณครึ่งการถูก หวังเซียนจือถึงชักนำปรากฏการณ์ฟ้ามาสอดประสานกับกระแสพิฆาตจากพระสุธา สุดท้ายถึงขั้นมนุษย์สร้างกระแสพิฆาต พันธนาการสีเฟิ่งเหนียนในกรงขังได้สำเร็จ ร่างแท้สีเฟิ่งเหนียนในตอนนี้มีเพียงหนึ่งวิญญาณกาย ความผิดพลาดเพียงเล็กน้อยเท่านี้ก็เพียงพอให้เขาตกอยู่ในอันตรายใหญ่หลวงเมื่อเผชิญหน้ากับหวังเซียนจือ หวังเซียนจืองอศอกขึ้น และพลิกฝ่ามือตบควับอย่างรวดเร็วรุนแรง เรื่องง่ายดายในโลกล่า มิใช่ง่ายดายดังพลิกฝ่ามือแบบนี้หรอกหรือ หวังเซียนจือยกยิ้มมุมปาก ตั้งตารอชม สังหารสีเฟิ่งเหนียนที่มีแค่ร่างพลังของเกาซูลู เขาย่อมไม่คิดว่ายากเย็นแสนเข็ญ มนุษย์สร้างกระแสพิฆาต ฟ้าดินพลิกผัน บริเวณที่สีเฟิ่งเหนียนยืนอยู่เป็นจุดศูนย์กลาง ฟ้าดินถึงกับกลับตาลปัตร ผืนดินไปอยู่ด้านบน ผืนฟ้ามาอยู่ด้านล่าง สีเฟิ่งเหนียนเคราะห์ร้ายที่ไม่มีกระแสปราณหลงเหลือในร่าง แต่นับว่าเป็นโชคดีในโชคร้าย หากเปลี่ยนเป็นยอดฝีมือปรากฏการณ์ฟ้าคนอื่นๆ อย่างส่วนหยวนชิงเฟิงตกอยู่ในสถานการณ์นี้ ตบะทั้งร่างย่อมแหลกลานเป็นผุยผง หวังเซียนจือลงมือกับหวังเสี่ยวผิง เรียกได้ว่าออกเพียงครึ่งกระบวนท่า เนื่องเพราะเดิมทีคิดใช้การกับเซียนอย่างฉีเสียนเจิน สาระสำคัญ อยู่ที่การพลิกหมุนกลับตาลปัตรกระแสชะตาและเหตุผลต้นกรรม อย่าว่าแต่เขตขั้นปรากฏการณ์ฟ้า ยิ่งมีตบะสูงลึกล้ำอย่างเทพเซียนปัตตภีก็ยิ่งเสียหายร้ายกาจ สีเฟิ่งเหนียนกระทำตามสถานการณ์ เปลี่ยนมายืนท่ากลับหัวตามฟ้าดินไปด้วย พลางงอสองเข่า เอียงคอใช้ไหล่ต้านยันการกดทับของฟ้าดิน สีหน้าหมองโทรม โลหิตผุดซึมออกจากหว่างคิ้ว ไม่ได้ไหลออกจากเจ็ดทวารบนใบหน้า มนุษย์เกิดในฟ้าดิน สมควรให้ศีรษะค้ำฟ้า ยืนตระหง่านบนพื้น เมื่อครั้งเดินทางขึ้นเหนือ บนรถม้าขณะอยู่นอกด่าน เขาจำได้ว่าเคยรับปากสีเซียว ภาระที่สีเซียวทิ้งไว้ให้ เขาแบกรับไหว สีเฟิ่งเหนียน แบกรับน้ำหนักฟ้าดินที่หวังเซียนจือกดคุกคามลงมาได้ไหวอย่างแท้จริง รอยยิ้มเย็นชาของหวังเซียนจือยิ่งเข้มข้นขึ้น เมื่อสีเฟิ่งเหนียนแทบแบกรับความน่ายำเกรงแห่งฟ้าปรากฏการณ์แห่งดินได้ทั้งหมด ก่อนที่สีเฟิ่งเหนียนจะดิ้นรนจนหลุดพ้นกรงพันธนาการด้วยร่างพลังแห่งเทวะ หวังเซียนจือก็แฉลบร่างหายวับไป วินาทีถัดไป หวังเซียนจือพันพุ่งแหวกเข้ามาในกรงขัง ใช้มือหนึ่งบีบคอสีเฟิ่งเหนียนที่ยืนกลับหัวกลับหาง กระชากลงด้านล่าง ทะลุเขตกรงพันธนาการ ทุ่มเหวี่ยงรุนแรงใส่พื้น ดังอุกกาบาตพุ่งชนโลกา พื้นดินแตกร้าวยุบยวบลงเป็นหลุมลึกมองไม่เห็นก้น หวังเซียนจือประกบสองมือเป็นกำปั้น ตวาดดังลั่น ร่างสูงใหญ่กระโจนลง ทันใดนั้น หนึ่งกระบี่แหวกอากาศเข้ามา มาจากยอดเขาเซียวเหลียนฮาแห่งบูตึง คนผู้หนึ่งเหินกระบี่ทะยานมาตามสายลม หนึ่งกระบี่หนึ่งคนพุ่งชนด้านข้างของหวังเซียนจือ หวังเซียนจือถูกชนกระเด็นไกลหลายสิบจัง สีเฟื่องเหนียนบนพื้นกระโดดขึ้นจากหลุมลึก โลหิตยังไหลออกจากหว่างคิ้วไม่หยุด สองตาพร่าเลือน ใบหน้าเปลอะไปด้วยโลหิต เซียนเหินกระบี่ผู้นั้นทะยานเป็นวงโค้งมาอยู่ข้างกาย ปรากฏเป็นสีเฟื่องเหนียนสองคนยืนเคียงกัน หวังเซียนจือที่ลอยคว้างกลางฟ้า หรี่ตาก้มมองด้วยสีหน้าอึมครึม สีเฟื่องเหนียนคนใหม่ที่เพิ่งมาถึงสังเวียน ยิ้มเล็กน้อย กล่าวว่า ข้ามีหนึ่งกระบี่ จะสัญจรให้ครบหกพันลี้